สภาพรถ พี่ล็อก ทำ ตอนนี้ก็อยู่กับชาวแก๊งนะ ต่อไปก็จะไปสังขะต่อนะทุกคน อยู่ปตท.ปีล็อกปั๊มสุดท้ายนะก่อนขึ้นสังขะ คลองผาภูมิ ใครสนใจก็ตามมาได้ คงจะไม่ได้แวะที่ไหนละ ไปนอนเล่นต่อ สังขะ ไปกัน
หลังจากลุย ผ่าฝนมานานนะครับ สถานีต่อไปแล้วก็คือไปที่สังขละนะ สะพานมอญทริปนี้ก็ ขนาดลงมาจาก ปีไอหมู่บ้านอีต่องแล้วฝนก็ยังไม่หยุดนะทุกคนก็คือว่าตกปล่อยๆมาเรื่อยๆ ก็ชุ่มฉ่ำดีทริปนี้ก็สนุกไปอีกแบบ เราก็จอดแวะ ที่สะพาน ก่อนถึง ด่านเข้าสังขละ ถ่ายรูปสักแชะสองแชะ แล้วก็เช็คชื่อสมาชิกกัน ไม่นานก็ไปถึงนะครับ สังขะก็จะเป็นเมืองที่สงบสงบเงียบๆ ช่วงนั้นไปก็ช่วง เสาร์อาทิตย์พอดีวันหยุดยาวก็จะมี ชาวพื้นเมืองแต่งตัวด้วยชุดพื้นเมืองมาบริการนักท่องเที่ยวนะ ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะ คือโอ้ไม่ได้กลับไปนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยไปกับเพื่อน สมัยเรียนนู้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ก็มีความสุขดีทริปนี้สบายๆ ขอนอนสบายนะ ไม่ได้กางเต็นท์นอน ไม่ได้แบบว่าต้องลำบากแล้ว ให้น้องจองที่พักแล้วก็เข้าที่พักนอนเลย เพราะ มันเหนื่อยมาก วันทางไปอ่ะขึ้นเนินอ่ะทางไม่ค่อยดีนะทุกคนแล้วก็ เที่ยวไม่กี่วันก็ มีอุบัติเหตุแหละเขาบอกรถคว่ำ เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าตักบาตรกัน สบายๆณหน้าสะพานมอญ พอตกกลางคืนเราก็ไปกินหมูกระทะกันต่อนะครับทุกคนทริปนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นทริปหมูกระทะของแท้นะครับ ก็คือว่า ขนาดไปหมู่บ้านนี้ต่องก็กินหมูกระทะ มาที่นี่ก็หมูกระทะ โอ้โห สุดยอดแต่ร้านนี้อร่อยนะทุกคนร้านหมูกระทะ เออเป็นแบบ à la carte นะ ไม่ได้บุฟเฟ่ เราก็สั่งมาประมาณสักสองสามชุดมากินกัน ก็ให้แบบ เยอะพอสมควรนะเออคนก็จะเบาบางหน่อย วันนี้ พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาเคยไปมาแล้วนะเขาก็เลยรู้แหล่ง ว่าหมูกระทะเป็นยังไง สุดท้ายก็ แยกย้ายกลับห้องไปนอนพักผ่อน อีกนิดหน่อย แล้วก็จะเตรียมตัวเดินทางต่อนะทุกคน ขากลับเอาละขากลับมาแล้วก็ แวะนี่เลย น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะเป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อ ระหว่างทางของที่นั่นนะทุกคน คือโอ้โหเห็นในรูปเนี่ย เขาถ่ายมาสวยๆทั้งนั้นแต่เวลาพอพวกผมไปนี่ก็คือ วันฝนตก ความบรรลัยก็เกิดขึ้นน้ำไหลแรงมากจนแบบแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าไม่เห็นอะไรเลยคือน้ำตกมันแบบมันแรงมากจนแบบเข้าใกล้แทบไม่ได้อะดูดิเราก็ได้แต่ถ่ายบรรยากาศรอบข้างๆไป แล้วก็ข้างหน้าวันที่ไปนี่ก็รู้สึกว่าเขาก็จะปรับปรุงสถานที่นะคือเหมือนว่ามีสิ่งปลูกสร้างก็ พยายามต่อเติมให้มันเต็ม ให้มันแบบรับนักท่องเที่ยวได้แบบเต็มที่ คิดว่าในอนาคตน่าจะเป็นจุดกางเต็นท์อีกที่หนึ่งสำหรับน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะ เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวแบบว่าไปแล้วกลับให้ค้างสักคืนก็ยังดี อะไรเงี้ยทุกคนก็สนุกสนานเฮฮาถ่ายรูปกันไป ก่อนกลับ เปียกกันนะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบจะขับสบายแต่ก็สนุกนะเปียกกันทุกคนขับสนุกทุกคนจบทริปนี้ที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่งเอาละต่อไปเดี๋ยวจะไปต่อนะทุกคนแค่นี้แหละสวัสดีครับ